สวัสดีครับเสียงจากโรงเรียนผู้สูงอายุยานนาวาสัปดาห์ที่ 5 นะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ เราก็ส่งเสียงถึงท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครเหมือนเดิมนะครับผ่านมาแล้ว 1 เดือนเศษ ท่านผู้ว่าคงจะไม่ได้ยินเสียงของพวกเรานะครับจึงยังไม่ได้เดินทางมาที่โรงเรียนผู้สูงอายุยานนาวา หรือแม้แต่ทีมงานผู้ว่าก็ยังไม่มีใครติดต่อมาเลยนะครับแปลว่าเสียงพวกเราน่าจะส่งไปไม่ถึงท่านไม่เป็นไรครับ วันนี้ที่โรงเรียนผู้สูงอายุยานนาวาเรามีการจัดตั้งศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนนะครับของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจนะที่แสดงให้เห็นว่าโรงเรียนผู้สูงอายุนั้นได้สร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคมตามนโยบายกทมนะครับที่ต้องการให้ผู้สูงอายุเป็นพลังของสังคมนะในการขับเคลื่อนการดูแลสังคมการเปลี่ยนแปลงสังคมก็ดีนะครับวันนี้อยู่กับพี่ๆหลายท่านนะครับสิ่งแรกเลยอยากให้พี่ๆบอกว่าเอ๊ะการมาโรงเรียนผู้สูงอายุนั้นได้ประโยชน์อะไรเนาะแล้วก็มีความประทับใจอะไรบ้างนะครับเชิญท่านแรกเลยข้างผมนะครับเป็นเรียกว่าเป็น อะไรนะ เป็นอินฟูนะในช่อง TikTok นะหลายช่องเลยนะเฮียกิตินะเชิญเลยครับ
ครับผมกิติลิมปการเวช แล้วก็ทุกวันนี้เป็นประธานชุมชนศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองเจริญกรุง 85 เขตบางคอแหลมแต่วันนี้ มาร่วม เป็นนักเรียนของโรงเรียนผู้สูงอายุยานนาวาเพราะว่าผมกับภรรยาก็สูงอายุแล้ว70 กว่าแล้ว ที่ประทับใจก็คือว่าการเรียนการสอนเนี่ย ดีมากเลยเพราะว่า มีการไปทัศนาจรที่ต่างๆผมไม่เคยพลาดในสิ่งเหล่านี้เลยแล้วก็พาภรรยามาทุกครั้งเพราะอยู่บ้านได้แต่นอนดูโทรทัศน์ทั้งวันแต่มาที่นี่แล้วกระฉับกระเฉงรู้สึกว่ามีความประทับใจมากและเมื่อสักครู่นี้ก็มีการประชุมเกี่ยวกับ ครอบครัวผอ.เขตยานนาวาก็ได้ร้องเพลงให้ฟังว่า หลายหลายเพลงแล้วก็มีเพลงหนึ่งที่ผมประทับใจ คิดถึงเธออยู่ทุกลมหายใจ นะครับก็คิดถึงท่านผอ.นะครับเพราะ
ผู้ว่า
ผู้ว่านะครับขอให้ท่านมาเยี่ยมเยียนโรงเรียนของเราหน่อยเพราะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยโอ้โหสุดประทับใจแล้วก็มีสวทั้งหลายทุกๆคนที่อยู่กันมาประมาณต้อง8 ปีนะครับแล้วก็ไม่มีการสนับสนุนจากผู้ใดเลยอยากจะเรียนท่าน มาเยี่ยมเยียนโรงเรียนของเรานะครับถึงลมว่าวหนาวเย็นดังผิงไฟ ยังไม่หนาวใจเพราะจำกั้นทุกวันคืน นี่แหละครับที่ผมอยากให้ผู้ว่ามาเพราะว่าถ้าหากว่าผู้ว่าไม่มาอีกปีกว่าท่านก็หมด ที่เลือกตั้งมาเนี่ยท่านก็หมดอายุแล้วแต่ถ้าหากว่าท่านไม่มาตอนหมดอายุไปแล้วท่านจะเสียดาย นะครับเสียดายจริงๆที่ว่าทำไมไม่มาโรงเรียนนี้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ
ต่อ
สวัสดีค่ะ สุภาวดีเล่าหลียนุรักษ์นะคะ วันนี้ก็เป็นตัวแทนของ ผู้สูงอายุในโรงเป็นนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุรุ่นที่ 6 ก็โรงเรียนที่เราจัดตั้งมา 8-9 ปี 8 ปีนะคะ ก็เหมือนดอกไม้นะคะ ดอกกุหลาบก็ได้นะคะ เราจะ เลี้ยงดอกกุหลาบเนี่ย ตอนนี้กำลังแรกแย้มอยู่ก็รอนะคะ รอความเมตตาจากหลาย ๆ ท่าน แล้วก็ผู้ว่าด้วยค่ะ อยากให้มาเรียนเชิญให้มานะคะ ดิฉันเองได้ประโยชน์นะคะโดยส่วนตัวแล้วนะคะ ต้องบอกว่าคอร์ส ที่จัดเนี่ยผอ.ตั้งใจมากนะคะผอ.และทีมงานคณะทั้งหลายแล้วก็ภาคีทั้งหมดที่ช่วยกันจัดตั้งเป็นหลักสูตรคุณภาพมากๆนะคะ หลักสูตรปกติก็คุณภาพอยู่แล้วดิฉันก็ยังไปหลักสูตรที่เรียกว่าพิเศษก็คือไปเรียนนาฏศิลป์นะคะ ต้องขอบคุณกลุ่มนาฏศิลป์ที่ทำให้เราเนี่ย คล่องแคล่วว่องไวนะคะ มีการ เรียกว่า ออกกำลังกาย แล้วก็เรื่องของอัลไซเมอร์ก็ลดความเสี่ยงลงได้ เป็นประโยชน์มากมายมหาศาลค่ะ ก็เรียนเชิญให้ผู้ว่าและทีมงานมาเยี่ยมชมเราบ้างนะคะ จะดอกไม้จะได้บานอย่างสวยงามมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็มีอีกสองท่านนะครับ พี่ๆนี่อาจจะพูดถึงว่าที่เมื่อกี้เราบอกเนาะว่า เราเป็นโรงเรียนนี้ได้ทำอะไรเป็นประโยชน์เยอะแยะนะครับ ผู้สูงอายุไม่ใช่ไม่มีคุณค่านะครับ แต่ยังมีพลังนะ ที่จะเป็นพื้นฐานพลังในการขับเคลื่อนสังคมครับลองเล่าสักนิดว่าเราทำอะไรบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ว่าชัชชาติ ดิฉันชนันพักนะคะ ต้องบอกว่าตัวพักเองเนี่ย มาเป็นนักเรียน รุ่นที่5นะคะ ตั้งแต่เราเข้ามาเป็นนักเรียนเนี่ยตัวพักเองเนี่ยได้มาทำงานเกี่ยวกับทางด้านจิตอาสา ของยานาวานะคะ แล้วดิฉันเนี่ยออกนอกพื้นที่ก็เคยไปประชุมไปพบปะไม่ทราบว่าท่านชัชชาติจะจำได้ไหมนะคะดิฉันเคยเรียนเชิญท่านมาที่โรงเรียนผู้สูงอายุยานาวาของเรา นะคะเพราะว่าที่เนี่ยเป็นจิตอาสาแล้วก็มีทางด้าน หลายๆด้านเลยอยากให้ท่านเนี่ย มาเป็นขวัญและกำลังใจให้กับจิตอาสาผู้สูงอายุยานาวาของเรา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ว่า ดิฉันดวงฤดีจิรากรตระกูลค่ะ อายุ 73 ปีนะคะ ดิฉันเพิ่งจะเกษียณเมื่อตอนอายุ 72 เกือบ 73 ตอนนั้นทำงานประจำและระหว่างว่างเวลาก็จะไปเป็นอาสาทุกๆอย่างนะคะ และเมื่อเกษียณตัวเองแล้วหลังจากที่คุณแม่เสียชีวิตแล้ว เราก็มีเวลามากพอที่จะมาช่วยสังคม แล้วเราเห็นว่าโรงเรียนยานนาวานี้เป็นโรงเรียนที่ บ่มเพาะ ชีวิตการใช้เกษียณของทุกพวกสวทุกท่านนะคะ แหล่งนี้เป็นแหล่งบ่มเพาะจริงๆนะคะ และวันนี้ก็มีข่าวดีที่ว่าทางผอ.ได้เกริ่นไว้แล้วว่าเรามีโครงการใหม่ๆที่จะ ดูแลครอบครัวสังคมของผู้สูงอายุให้เราได้อยู่อย่างมีความสุขและส่งต่อไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณพี่ๆนะครับต้องบอกว่ายานนาวาไม่เหงาเลยนะครับเรามีกิจกรรมทำอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้7 กุมภาครับอีก1สัปดาห์14 กุมภาวันอะไรครับ
วาเลนไท
วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะครับพวกเรารอให้ความรักท่านผู้ว่าอยู่นะครับท่านยังมีโอกาสที่เมื่อกี้เฮกิติบอกนะครับอีกปีกว่านะครับถ้าท่านไม่มาท่านจะเป็นยังไงครับ
น์ อ๋อท่านจะเสียดายแล้วก็เสียใจหลังจากที่ท่านครบอายุการเป็นผู้ว่าแล้วและไม่ได้มา
ก็อย่าลืมนะครับสุดท้ายนี้พวกเราก็อยากจะเรียนเชิญท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะแวะมาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจพี่ๆนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุยานนาวาที่วัดทองบนแห่งนี้นะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ